อุ้ยสวยมากข้างหน้าโอ้ได้ได้มูดมูดมูด
นี่นะคะไก่ย่างเขาสวนกวาง ไอ้เพื่อนวะชูสองนิ้ว เออ
ขับรถทุกทริปหรอ เออสารถีเลย
โหแล้วดูเสียง
บิ๊กไฟปะ
อุ้ยมันมีคนละสีนี่เธอ
ใช่ค่ะทุกคนที่เห็นนี่ค่ะสยายปีกค่ะเออแล้ว
สยายปีกทำไมนะ
ไข่เฉลี่ยอยู่ที่30 ปีนะคะ อาหารก็คือไรน้ำลูกกุ้งแพลงก์ตอนสาหร่ายบางชนิดก็คือเหมือนกันเลย มีวิดีโอนะคะนักท่องเที่ยว
อันนี้คืออะไรห้ามฟัง
สามารถสแกน ใช่ ฟังได้อย่างเดียวห้ามพูด ขอช้างขอม้าขอวัวขอควาย
อุ๊ยมูดมาก
หมีขอ
น้องอยู่ในถ้ำปะ
จริงเหรอ
เอ้ยจริงๆ
หมีในโฆษณาปะ
นี่เป็นคนใส่เสื้อเหรอ
ที่ยืนถ่ายโฆษณาเออ
ไปดูในนั้นน่ะ
เฮ้ย โอ้โหมันฟูมากเลยอ่ะ
อุ๊ยอยากกอดอ่ะ
โดนสวม
ตาย
นี่ไงใครชอบคนหุ่นหมี หามันมีหมาด้วยเหรอ
ลองมันเห่าไหม
น้อยนะ เออ มีหมาจริงด้วย
เห็นไหมล่ะมีความรู้นะคะ
เฮ้ย หมีหมาจริงอ่ะ อุ้ยมีแบบ
บ๊ายบายน้องบ๊ายบายหน่อย
ไม่ของจริง
พฤติกรรมเลียนแบบโอ้โห โอ้โหแบบได้มนุษย์ไปดีกว่า ในคาบสอนยัง เอ้ยบกมือบกมือบกมือให้น้องหน่อยเด็กๆ เอ้ย
อุ้ยทำไมมันน่ากลัวจัง
ว้าย คนแกรมมากคุณพี่
ตัวนี้สีขาว
นี่นกยูง
แต่ตัวเล็กมากอะดูหน้ามันดิ เหมือนคนเลยอะ
บายหน่อยบ๊ายบายเป็นไหมเป็นนี้ให้20
มา20
ไม่มี
10 บาทก็ได้
ตัวใหญ่มากอะใหญ่กว่าหมาบ้านฉันอีกอะ
น่าจะมีให้ยื่น ให้อาหารครับ
นุ่ม หลับยัง ฝันดีนะ เพื่อนกินอยู่ คือใกล้มากอะ
ว้าตูด
ที่เขาบอกว่าประกวดแต่งชื่อปะตั้งชื่อปะ
1 2 3 4
อ่ะชื่ออะไรบ้าง
ซอยจุ
ก็นี่ไงพิมพ์ น้ำตาลไข่มุกคิม
ใหญ่
เห็นไหมอ่ะ
เห็นไหม
นอนอยู่อะมูฟาซ่าไม่ใช่ตัวเลยนะพ่อ
วิ
ไลออน
อวดมากร่วมเฟรมกับแฟนสุดๆ
เออพี
ยังอยู่ในกรงยังมีแฟนอ่ะเราอยู่นอกกรงเลยไม่มีเลย
หล่อสุดๆอะ
กลัว
บึ้งโดดลงน้ำโชว์หน่อยหนุ่ม
โคตรแกลมอ่ะ ดูเดินดูเดิน
เชี่ยโคตรเจ้าป่าโคตรแบบ
อุ้ยเหี้ยไข่ตกไปมาก
นูนเจ้าป่าตัวจริง มากอ่ะ ดูในการ์ตูนมันดูตัวเล็ก
มีตัวหลับๆเนาะเรามาตอนเที่ยงเกินอะ ทำไมเขาไม่เอาฮิปโปมาอยู่ด้วยอะ
สวัสดี
นายชื่ออะไรหรอ
แฮร์รี่
กังเวอร์
แฮร์รี่พอตเตอร์
นี่แม่นเพ่งคอยาวไหนลูก
ไหนเม่นนะ
เห็นแต่ขอนไม้ เนี่ย
เชียร์แล้วยืนดูนานมากเลยอะ
ถูก อย่าเสียงดัง
มึงมัน
วิมันไม่จอจู
อย่าทำมันลงฟุตไม่ได้ เฮ้ย
แผ่สยายอ่ะ ต้องเนียนสาขาต้องเรียบร้อยเวลาส่งงาน
เอาเนียนแค่ตรงนี้ เหยียบเบรกรัว
หืมใครเรียก
บาบารี่ชื่อ
หืมใครเรียก
อุ้ยอุ้ยลื่นลื่น กว้าง
พูดตามนี่
ไหนอะ
อ่ะ
ข้าพเจ้า
สังฆ สังฆราชินี ไม่ใช่กิน
ส้มตำส้มตำ
ส้มตำ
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 ส้มตำปูปลาร้า
ปูปลาร้า
ปลาร้า
ส้มตำไข่เค็ม
อร่อย
ไข่เค็ม
ไข่เค็ม
ส้มตำกรุบกรอบ
กรุบกรอบ
กรุบกรอบ
ได้แรงกุ๊ก
ลอยแรงอก
ได้เลย
อะไรวะ
แล้ววันนี้นะคะตอนนี้เราก็อยู่ที่ สวน กล้วย
เฮ้ย
เหรอ
เห็นนี่ไหมอ่ะ
เห็นนี่ไหมเห็นนี่เห็นทุกคนทำท่าเฮ้
เห็น เฮ้ย เออ
ฮึบ อาพี่ใหญ่ กงพิราบ
ไหนก่อน โอ้ก้องอะ <laughs> แอบสะใจปะ คุณพี่ว่าไดโนเสาร์ตัวนั้นร้องไงคะ
อะไรเนี่ย
ตัวนี้ร้องยังไง ตลก เล่าอะไรหน่อยคืออ่านแล้วเรียบร้อย
ก็นั่งเล่าตั้งแต่เหตุการณ์วันนี้ดีกว่าเดี๋ยวจะเล่าเหตุการณ์ว่าวันนี้เรามีแพลนว่าแบบเราจะนั่งกินส้มตำไก่ย่างใดๆ
นั่งตรงกลางคนเดียว
ถูก
ระหว่างขามาเราก็ขับมาอำเภอเขาสวนกวางขับมาปุ๊บ อุ้ยไก่ย่างไก่ย่างใช่ไหม
แต่อยู่ทางขนาน
ตลอดทาง
เยี่ยมเลย
ออกไปไม่ได้
เอ้ย อุ้ยไก่ย่างเฮ้ยเดี๋ยวย่อโบกนี่แวะเลยขับมาเพื่อนกินไก่ย่างไหม อือไปอือมานี่เลี้ยวเข้าเขาสวนกวางเลยจ้ะ
ถึงแล้วเรียบร้อย
แล้ววันนี้พูดเมนูที่เรากินกันดีกว่า
ไก่เดียวที่นี่ได้กินคือข้าวมันไก่ไก่ต้ม
เข้ากล้อง
signature เขาสวนกวางสุด
ว้ายทำดีๆ
เป็นไก่เขาสวนกวางต้ม
สวัสดีฮะ
ๆถูก ถูกสรุปเขาเขียนว่าห้ามเหยียบหญ้า
แล้วคือตอนนี้เราลง
ตอนเนี้ย
ขอโทษสังคม
KKU KKU กรุ๊ป
ขาจะมีสายอะ
ขอโทษสังคม
แล้วนอน
ลุกไหม ไปต่อไหม
ไป